นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเดี๋ยว อาจารย์สวัสดีพี่นุชบ้านนกนะคะแม่ลินสวัสดีน้องนุ้ยนะคะปูสวัสดีเยลินค่ะพี่หมูสวัสดีพี่นุชนะคะพี่วันจันทร์สวัสดีน้องนุ้ย สวัสดีพี่กบกบค่ะน้องเดือนสวัสดีพี่วันวันจันทร์ด้วยนะคะ ในห้องมียุงนิดนึง น้องเดือนสวัสดีจ้ายายแตนนะคะ อร่อยค่ะส้มกิน ส้มกินสดส้มกินสดไม่เป็นค่ะต้องกินเป็นน้ำที่น้ำปั่นอะไรเงี้ยกินเป็นนะคะ น้องอ้อทักทายยายแตนสวัสดีพี่ลินนะคะเพื่อนยาสวัสดีคำส้มและทุกคนในห้องนะคะ สวัสดีเพื่อนยาด้วยนะคะน้องเก่งบอกว่าหายไวๆนะคะ อ้าวทำไมวันนี้ร้อนทำไมวันนี้ร้อน พี่หมูสวัสดีครูใจค่ะ ปัญญาสวัสดีน้องอ้อสายฮานะคะ พี่วิทย์สวัสดีพี่หมูหมูด้วยค่ะพี่หมูหมูสวัสดีพี่วิทย์ค่ะ หน้าของพี่วันรันปกติมาก <coughs> ยินดีมากๆเลยค่ะยินดีมากๆเลยนะคะด้วยความเต็มใจเลยค่ะ พักผ่อนเถอะน้องส้มนะคะใช่ <coughs> แม่ลินสวัสดีมาดามแต่นนะคะพี่วิทย์ก็สวัสดีแม่วันไพวันนะคะพี่วิทย์สวัสดี นะคะแป๊บเดียวนะคะสู้ฝนตกสู้ลงมาเนี่ยพื้นดินยังไม่หายร้อนเลยนะคะเรียกได้ว่าฝนก็ไปแล้ว มาส่งกำลังใจให้ส้มนะแล้วไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้สวัสดี นะคะส่วนเราเองก็เป็นฤดูร้อนแรกเลยนะคะที่เราเพิ่งเริ่มปลูกผักค่ะเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยแหละว่าถ้าสภาพอากาศแบบ สำหรับพวกเราชาว creator นะคะที่เปิดโหมดมืออาชีพเหมือนกันนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ต้อง น้องปูสวัสดีพี่วิทย์ด้วยค่ะ เดี๋ยวจากลงไลน์แล้วส้มก็จะไปอาบน้ำเลยนะคะแล้วก็เตรียมนอนเลยเพราะว่าเดี๋ยว พี่หมิวสวัสดีน้องอ้อนะคะ กัดอะไร หนึ่งค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเดี๋ยว ค่ะอย่าเพิ่งเมนแม่ติดแล้วค่ะ หลายๆหลายๆรอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราหลับไม่ยาวเนาะ แต่วันนี้ ได้พัก เอามายำใส่ปลาหมึกเหรอ เยอะเลยนะ ค่ะพี่กบสวัสดีพี่เอียดค่ะพี่เอียดสวัสดีน้องนุ้ยนะคะเพื่อนยาสวัสดีจ้าน้องหวันหวันคนสวยเซ็กซี่นะคะ แวะมาทักทายกันได้เลยนะคะวันนี้เราเปิดบ้าน1 ทุ่มตรงตามเวลาเดิมค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะพูดคุยทักทายแชร์ประสบการณ์ หรือจ้าง สงสัยอาจจะมีอัปเดตนะคะเรายังไม่ได้เข้าไปอัปเดตมันก็เลยหนืดๆเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะคุณหนุ่มอุดรเข้ามาทักทายจับไม้จับมือเพื่อนๆในห้องได้นะคะน้องเดือนสวัสดี เลยซื้อเอานะคะ <laughs> ด้วยความรวดเร็วเนาะสาวโรงงานนะคะแล้วก็ไปตลาดแล้วก็ซื้อเอาค่ะ มา ค่ะหมูหมูนะคะ พี่วันวันจันทร์ เคยเปิด7จออยู่รอบหนึ่งอุ้ยเครื่องร้อนมากต่อไปก็เลยต้องลดเหลือ5จอนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านพี่นุ้ยนะคะทุกคนยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคน หมดแล้วนะคะเหลือแต่ตอนนี้ Facebook ที่ไลฟ์สดอย่างเดียวนะคะ น่าจะเป็นที่เขาให้อัปเดตแล้วส้มยังไม่ได้อัพก็ แม่ลินสวัสดีคุณวิทย์นะคะยายแตนสวัสดีคุณวิทย์ค่ะพี่วิทย์สวัสดีพี่วันจันทร์ เหงื่อไหลเฉยเลย พี่วันจันทร์สวัสดีค่ะน้องกบค่ะ พี่กบสวัสดีน้องปูคนสวยนะคะ เพื่อนยาพี่วิทย์สวัสดีคุณยาด้วยค่ะ แม่ลินสวัสดีมาดามแตนนะคะอาจจะมีกระแอม แอมไอนิดนึงนะ อ้าวทำไมวันนี้ร้อนทำไมวันนี้ร้อน พี่หมูสวัสดีครูใจค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเย็นเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับส้มสาวโรงงานปลูกผักอีกเช่นเคยในเวลา1 ทุ่ม น้องปูสวัสดีพี่วันจันทร์นะคะพี่นุ้ยสวัสดีน้องปูค่ะน้องอ้อสวัสดีน้องปูสวัสดีน้องสวัสดีครับพี่วันนะคะ พี่วันจันทร์สวัสดีคุณวิทย์ค่ะ มันคืออะไรอ่ะ พี่ส้มต้องกัดมันก่อนคืออย่างวะ พี่หมิวสวัสดีพี่วันจันทร์ด้วยนะคะ ครูใจสวัสดียายนีด้วยค่ะ สวัสดียายแตนค่ะพี่นุ้ยสวัสดียายแตนนะคะพี่หมูหมูสวัสดีพี่วันจันทร์ค่ะน้องปูสวัสดีพี่หมู สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะ เขาจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้เรียกได้ว่า30วันเนี่ยก็ไม่ตามเป้าหมายเลยค่ะ โตไม่ได้ตามอายุของเขาอะค่ะ นะคะ พี่นุ้ยสวัสดีพี่หมูค่ะยายแตนสวัสดีเพื่อนหมูนะคะพี่วิทย์หิวส้มตำทุกทีเลย <laughs> เห็นยายนีแล้วหิวส้มตำพี่นุ้ยสวัสดียายลินค่ะพี่วันจันทร์สวัสดีพี่กบด้วยค่ะ อ๋อน้องเดือนบอกว่า ของเครื่องนะคะพอมีเครื่องพี่ตันช่วยอีกเครื่องหนึ่งนะคะ กระตุกกระตุกนิดนึง ค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้พาไปดูสวนผักเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มีแค่2แถวเองค่ะที่เราลงไว้นะคะประมาณ30วันนี้ตั้งเขามาครึมๆนะคะแต่ก็ยังไม่ตกเลยนะคะอากาศร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมค่ะ นะคะที่ไหนเป็นยังไง เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาทักทายกันได้เลยนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ พี่กบสวัสดีทุกคนนะคะเพื่อนยาสวัสดีค่ะพี่นีนะคะคุณใจใจสวัสดีพี่วันจันทร์ค่ะน้องปูสวัสดีค่ะพี่กบนะคะ หนึ่งค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะเดี๋ยว พี่หมูสวัสดีพี่เอียดค่ะ แม่พัชรินสวัสดีพี่เอียดนะคะ แม่เอียดมาส่งพลังบวกจ้า ค้าง ไม่เป็นส้มถ้าเอาไปปั่นอะเป็นน้ำมะเขือเทศอะส้มกินเป็นส้มกินได้แต่ถ้าเกิดกินสดแบบเนี้ย กินไม่ได้ไม่เคยกิน อาจารย์สวัสดีพี่นุชบ้านนกนะคะแม่ลินสวัสดีน้องนุ้ยนะคะปูสวัสดีเยลินค่ะพี่หมูสวัสดีพี่นุชนะคะพี่วันจันทร์สวัสดีน้องนุ้ย เอาแม่ลินสวัสดีค่ะพี่วันนะคะพี่วันจันทร์สวัสดีน้องส้มสวัสดีพี่วันจันทร์ด้วยค่ะยายแตนสวัสดีน้องส้มนะคะน้องเก่งสวัสดีพี่ส้มสวัสดีน้องเก่ง เจอเพื่อนๆในเวลา1 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะเอ๊ะอันนี้เป็นอะไรเนาะ นะคะวันนี้มาเปิดบ้านตามเวลาเดิมนะคะ1 ทุ่มตรงค่ะ อ๋อคลิปตำส้มตำในน้ำใช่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 คลิปผัดกะเพราด้วยชอบมาก <coughs> พี่นุ้ยสวัสดีพี่วันนะคะเยนี เจอเพื่อนๆในเวลา1 ทุ่มเหมือนเดิมนะคะเอ๊ะอันนี้เป็นอะไรเนาะ นะคะวันนี้มาเปิดบ้านตามเวลาเดิมนะคะ1 ทุ่มตรงค่ะ แม่วันเสียงชัดขึ้นไหมคะ น้ำไหลหรือยังคะพี่นุช พี่วีสวัสดีครับยายนีนะคะพี่หมูหมูสวัสดีค่ะอ้อนะคะน้องอ้อ ค่ะเพื่อนยาก็กินยาด้วยเดิมเพื่อนส้มกินแล้วจ้ากินแล้วกินวิตามินซีเข้าไปด้วยนะคะแม่พัชรินสวัสดีค่ะน้องเก่งนะคะพี่วิสวัสดียายแตก น้องวันสวัสดีพี่ยาค่ะ